ปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านผู้ชมนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตนะฮะเขากล่าวระหว่างตรวจเยี่ยมดำเนินการด้านการแพทย์และก็สาธารณสุขของโรงพยาบาลชัยภูมิเขาระบุว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเตรียมยื่นเสนอเรื่องเรื่องอะไรท่านผู้ชม COVID Safe Area นะเขาบอกอย่างนั้นนะฮะเสนอให้กับรัฐบาลพิจารณาขอให้มีการอนุญาตผ่อนปรนหน่อยการสวมหน้ากากอนามัยณขณะนี้แต่ไม่ใช่ทุกที่นะเขาบอกว่าในบางพื้นที่ในบางพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นสวนสาธารณะหรือชายหาดอะไรประมาณนั้นเขาบอกเมื่อสถานการณ์ในภาพรวมของประเทศณขณะนี้เนี่ยสามารถควบคุมได้ดีการฉีดวัคซีนก็มีความครอบคลุมโดยก็ต้องกำหนดข้อปฏิบัติเพิ่มเติมเงื่อนไขเช่นการเว้นระยะห่างห้ามขายอาหารการลดความแออัดทำเพื่ออะไรเนี่ยนายก็บอกว่าทำเพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนเพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนเนี่ยได้รู้สึกถึงการใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติแล้วก็เป็นการผ่อนคลายมากขึ้นเขาบอกอย่างนั้นท่านผู้ชมนะฮะแต่ส่วนตัวผมมองอย่างนี้ณขณะนี้เนี่ยโอมิครอนมันระบาดใช่ไหมแต่ถามว่าโครงการ COVID Safe Area เนี่ยมันดีไหมดีนะรู้สึกว่าดีแต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่เดือนนี้สองเดือนนี้ผมอาจจะมองว่าเป็นกลางปีหน้าไหมดูสถานการณ์โอมิครอนให้มันโอเคก่อนวัคซีน booster เข็มสามให้มันครอบคลุมก่อนไหมเอาจัดการหนึ่งร้อยล้านโดสตรงนี้เนี่ยที่ตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยจะฉีดวัคซีนให้มันครอบคลุมดูก่อนเพราะมันไว้วางใจไม่ได้เลยโอมิครอนเนี่ยอังกฤษติดกันโคมโคมโคมเนี่ยบ้านเราก็ยังเปิดรับนักท่องเที่ยวจากต่างที่ต่างถิ่นมาอยู่คือมันไม่รู้หรอกเราไม่รู้จริงว่าใครเป็นใครนะขณะนี้แล้วโอมิครอนมันติดง่ายมันแพร่กระจายได้ได้ดีเลยล่ะคุณแต่มันอาการไม่หนักหรืออาจจะมีข้อมูลยังไม่เพียงพอหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นการไม่ติดดีที่สุดหรืออาจจะบอกว่าเนี่ยก็ฉีดวัคซีนครอบคลุมไปแล้วไงวัคซีนมันไม่ได้กันติดมันแค่กันว่าจะอาการหนักกันตายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นก็ต้องประประเมินดีๆแต่ก็ชื่นชมในโครงการนี้ว่ามันดีแหละแต่ยืนยันว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ส่วนตัวผมมองนะแล้วท่านผู้ชมล่ะคิดว่าอย่างไรควรจะผ่อนปรนการใส่หน้ากากสวนสาธารณะชายหาดณขณะนี้หรือไม่ลองคอมเมนต์ความคิดความเห็นกันมาหน่อยอยากรู้ว่าท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรกันลองดูครับสวัสดีครับ